สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะชวนมาทำชีสพายอีกแล้วนะคะ เป็นเมนูที่ไม่อบแบบง่ายๆค่ะ นั่นคือชีสพายมะม่วงนั่นเอง ช่วงนี้มะม่วงกำลังดกๆเลยนะคะ แล้วก็มาทำชีสพายมะม่วงกันทำง่ายๆไม่ยากเลยนะคะ มาชิมกันเลยดีกว่า น่ากินมากทุกคน แครกเกอร์ครีมชีส ซอสมะม่วง เปรี้ยวหวานหอม อุ้ยทุกคน มะม่วงมันเข้ากับครีมชีสนะ อร่อย ไปก่อนจะไปทำนะคะ กด Subscribe ก่อนนะ ส่วนอยู่ข้างล่างนี้ค่ะ แล้วเราก็ไปเริ่มทำกันเลย มาทำชีสพายมะม่วงกันนะคะ ก็เริ่มจากเดี๋ยวจะทำตัวซอสมะม่วงก่อนนะคะ นุ่นจะใส่น้ำเปล่าลงไป ยังไม่ได้เปิดเตานะคะ ใส่น้ำเปล่าแล้วก็ นุ่นจะใช้ตัวไซรัปมะม่วงนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้ ตัวไซรัปนะคะ นุ่นใช้ของยี่ห้อนี้ เฟรชชี่มะม่วง นุ่นว่ากลิ่นเขาค่อนข้างดีแหละ ก็เลยใช้ตัวนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่แป้งกวนไส้ค่ะลงไป แล้วก็คนให้แป้งละลายก่อน นุ่นจะขอเติมเกลือนิดนึงค่ะ ก็ของนุ่นก็หยิบมือนึงก็ได้นะคะ นิดเดียวตัดรสนิดเดียว นะคะ คนให้แป้งละลาย พอแป้งละลายจนหมดแล้วนะคะ เปิดไฟ คนนะคะจนส่วนผสมข้นแล้วก็เดือดแล้วก็ใสขึ้นเลยจ้า ตอนนี้นะคะเริ่มจะข้นแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มจะใสแล้วด้วย เราจะคนจนเดือดนะคะ แล้วก็ ส่วนผสมมีความข้น โอเค เอาจนเดือด ข้นแล้วก็ใสนะคะ ตัวซอสของเราจะไม่ได้แบบว่าข้นเหมือน filling ขนาดนั้นนะคะ จะมีความเหนียวๆแบบนี้ เดี๋ยวเราพักให้เย็นสนิทก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำตัวชีสพายกันจ้ะ มาทำตัวแครกเกอร์กันนะคะ ก็เอาแครกเกอร์ค่ะมาบด ก็อย่างที่ทุกคนเคยทำเนาะ จะบดก็ได้ จะปั่นก็ได้ จะทุบก็ได้ อะไรก็ได้ให้มันละเอียดนะคะ ทุกคนเอา ตามที่ทุกคนสะดวกได้เลย ไม่ได้มีข้อจำกัดว่าต้องปั่นอย่างเดียวนะคะ ใครสะดวกแบบไหนก็ใช้แบบนั้นได้เลยค่ะ แค่ต้องการให้มันละเอียดเท่านั้นเอง เสร็จแล้วก็ นำมาผสมกับเนยนะคะเนยละลาย เค็มก็ได้จืดก็ได้นะเอาตามชอบได้เลยค่ะ ใส่ลงไป แล้วก็คนผสมกัน ตัวแครกเกอร์เนี่ยก็แล้วแต่เหมือนกันนะคะว่าเราจะใช้ยี่ห้ออะไร ไม่ได้มีกำหนดนะว่าต้องใช้ยี่ห้อนี้ยี่ห้อนั้นนะคะ โอเคเดี๋ยวต่อไปเราไปตีตัวครีมชีสกันจ้า มาตีตัวครีมชีสกันนะคะก็ใส่ครีมชีสลงไปเลยปึ้ง เอานิ่มๆหน่อยนะคะถ้าเพิ่งเอาออกมาก็ไปเข้าเวฟก็ได้นะคะตีให้นิ่มๆก่อน พอนิ่มแล้วนะคะนุ่นจะเติมความหวานด้วยตัวนี้เลยจ้ะ นี่นะจ๊ะข้นหวานถุงบีบตัวใหม่ของฟอลคอนนะคะตัวนี้คือแบบถุงเดียวเฟียวได้นะทุกคนแค่ เปิดแล้วก็เท จอบอ จบเลย ง่ายเวอร์ไม่ต้องมาป่งมาเปิดกระป๋องงัดกระป๋องอีกต่อไป ง่ายมาก แล้วก็ตีให้เข้ากัน พอเข้ากันแล้วนะคะก็จะใส่วิปปิ้งครีมลงไปค่ะ เราก็ตีให้เข้ากันเหมือนเดิม ถ้าใครอยากให้ตัว ครีมชีสเนี้ยมีความเบา มีความฟูขึ้นก็ตีนานขึ้นนะคะให้ตัววิปที่เราใส่ลงไปอ่ะมันฟูขึ้นได้นะคะแต่ว่าถ้าใครไม่ได้ต้องการให้มันเบาขนาดนั้นก็ตีให้พอเข้ากันแป๊บเดียวก็ได้แล้ว ตัวนี้นะคะจะเป็นแบบเอาไว้ใส่ถ้วยนะไม่ได้เอาไว้ใส่พิมพ์ถอดได้นะคะเพราะตัวนี้เราไม่ได้ใส่เจลาตินลงไปเพราะฉะนั้น มันจะไม่อยู่ตัวนะคะตัวนี้เหมาะสำหรับใส่ถ้วยใส่ ถ้วยมูสใส่ฟอยล์อะไรแบบนี้นะคะโอเคเสร็จแล้วปะเอาไปประกอบกันจ้ามาประกอบกันนะคะวันนี้นุ่นใช้กล่องเบอร์ 1372 ค่ะเป็นขนาด 400 ml ตัวนี้นะคะใครจะใส่อันไหนก็ได้นะวันนี้นุ่นอยากให้มันเป็นเหมือนแบบใหญ่ๆเลยอันนี้น่าจะครึ่งปอนด์นะคะใส่ครึ่งปอนด์เราก็ตักแครกเกอร์ของเราค่ะโบ๊ะลงไปใส่ลงไปแล้วก็เกลี่ยเกลี่ย เกลี่ยให้เรียบๆ ความหนาก็เอาตามชอบเลยนะคะอยากได้ หนามากหนาน้อย อยากให้มีความแบบ แครกเกอร์เยอะแครกเกอร์น้อยก็ตามชอบได้เลยอันนี้นุ่นจะไม่ได้ใส่จนเต็มนะเพราะว่าเดี๋ยวจะเว้นที่ไว้ปิดฝาด้วยนะคะต่อไปเราก็ตักตัว ครีมชีสของเราที่ตีไว้นะคะใส่ลงไป โอ้เนียนนุ่มเด้งมาก ค่อยๆกดลงไปนะคะ เนี่ย ช่วงปีใหม่ ตัวนี้ถ้าใครทำเราจะเดินทางกลับบ้านก็อยู่ได้อยู่นะ อยู่ได้อยู่ แต่ว่าก็ไม่ควรเกิน 12 ชั่วโมงนะ อันนี้ค่ะ วิธีทำอันนี้ทุกคนสามารถเปลี่ยนเป็นรสชาติอะไรก็ได้นะ อย่างใช้ไซรัปมะม่วงใช่ปะถ้าจะเอาสตรอเบอรี่หรือจะเอา รสชาติอื่นๆทุเรียนก็ไปใช้ไซรัปรสชาตินั้นๆได้เลย เสร็จแล้วก็ นำไซรัปมะม่วงซอสมะม่วงที่เราทำไว้อะค่ะ มาราดลงไป หุยน่ากินมาก หอมมากเลยอะ ไซรัปมะม่วงยี่ห้อนี้แบบหอมอะ ราคาไม่แพงด้วยนะคืออันเนี้ย พอลองใช้มาหลายๆยี่ห้ออะชอบอันนี้ที่สุดว่า เพราะว่ารสกลิ่นมันเหมือนเยลลี่อะเยลลี่มะม่วงทุกคนเคยกินไหม กลิ่นมันจะ feel เยลลี่มะม่วง เสร็จแล้วก็สุดท้ายค่ะมะม่วงสุก โจกลงไป เอาให้ฉ่ำ เอาให้ตะการตา ดาวล้านดวง ไม่จุก เอาให้ตะการตาไปเลย มะม่วงก็ปีนี้ราคาไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะทุกคน ยังพอได้อยู่นะฉันว่า ฉ่ำมาก เนี่ย น่ากินปะแล้วก็อาจจะดอกไม้ใบไม้ใบหญ้าไม่ใช่ <laughs> อะไรก็ได้ ปิดจบสักหนึ่งดอกจบเสร็จแล้วง่ายปะ เฮีย ง่ายมากเลยทุกคน ซึ่งอันนี้นุ่นตั้งใจทำเพื่อให้เพื่อให้มันปิดฝาไม่ได้ <laughs> เอาให้มันปิดฝาได้นะทุกคนไม่สวยเลย ถ้าติดฝาได้ก็เอาให้มันเตี้ยกว่านี้เนาะโอเค มันก็จะทำต่อไปเรื่อยๆเลยจนหมดเลยค่ะอันนี้มันน่าจะได้สัก3ประมาณ3ชิ้นนะ3กล่องนะคะ ก็เอาตามชอบได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะมะม่วงชีสพายของเราจ้าเข้ากับช่วงซัมเมอร์นี้มากๆอร่อยเข้ากันมากทุกคนลองทำกันดูนะจ๊ะก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ให้กันด้วยนะคะกดกระดิ่งด้วยนะลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย